มาเรื่องแล้วครับ ล่าสุดคริปโตร่วงยับ Bitcoin หลุดแสนเหรียญ แต่ในจังหวะเดียวกัน ทรัมป์กลับต้องยอมถอย หันมาลดภาษีกาแฟ ภาษีกล้วย นี่มันสัญญาณอะไร นี่คือสัญญาณว่า โลกของเงินปลอมกำลังจะจบ และเงินกำลังจะวิ่งกลับสู่ของจริงครับ เดี๋ยวคลิปนี้แอดคิมจะมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gold and Bitcoin Live วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ใหญ่มากครับ ทีมการลงทุนแห่งทศวรรษนี้ที่มันกำลังเปลี่ยนข้าง ตอนนี้สถานการณ์มันแปลกมากครับเพื่อนๆ คือเรารู้กันอยู่ว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเป็นหนี้มหาศาล และเขาต้องพิมพ์เงินแน่ ๆ แต่ทำไมหลุมหลบภัยที่คนแห่ไปซบอย่าง Bitcoin มันถึงพังทลายลงมาล่ะครับ นี่ไม่ใช่การปรับฐานหรือย่อธรรมดาธรรมดานะครับ นี่คือการร่วงยับ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา Bitcoin ที่หลายคนมองว่าเป็นทองคำดิจิตอลได้พังทลายลงมา หลุดระดับจิตวิทยาที่ 100,000 เหรียญ ลงไปแตะระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือนที่ 97,956 ดอลลาร์ และมีบางช่วงลงไปลึกถึง 94,508 ดอลลาร์ครับ เพียงแค่ไม่กี่สัปดาห์ นับตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคม มูลค่าของตลาดคริปโตโดยรวมหายไปกว่า 450,000 ล้านดอลลาร์แล้วครับ ที่ผมบอกว่ามันน่ากลัว เพราะนี่ไม่ใช่นักวิเคราะห์ไก่กานะครับ แต่เป็นนักวิเคราะห์ระดับโลก The Economic Times วิเคราะห์เลยครับว่า ตลาดได้เข้าสู่สิ่งที่เรียกว่า ระบอบตลาดหมี คือมันจบขาขึ้นแล้วนั่นเอง แต่มีคนที่พูดแรงกว่านั้นครับ เขาคือจอห์น โกลเวอร์ ซึ่งเป็น CIO หรือประธานเจ้าหน้าที่การลงทุนของ Ledn เขาใช้ทฤษฎี Elliott Wave มาวิเคราะห์ แล้วพูดแรงมากครับ เขาบอกว่า ผมเชื่อมั่นว่าเราจบคลื่นขาขึ้น 5 ลูกแล้ว และกำลังเข้าสู่ตลาดหมี ซึ่งอาจลากยาวไปถึงปลายปี 2026 ชัดเจนนะครับ ไม่ใช่วิกฤตระยะสั้น แต่เขามองว่านี่คือตลาดหมีที่อาจจะอยู่กับเราไปอีก 2 ปีคำถามคือทำไมมันถึงพัง พอนักวิเคราะห์เขาไปขุดดูไส้ในนะครับ เขาพบ 3 สาเหตุหลัก 1. คือขาใหญ่หนีตาย บทวิเคราะห์จาก Market Pulse ชี้ชัดว่าเงินไหลออกจากกองทุน ETF มหาศาล ข้อมูลระบุว่ามีการถอนเงินประมาณ 870 ล้านดอลลาร์ในวันเดียว แถมพวกที่ถือยาวๆ ก็เทขายออกมาเกือบ 79,000 ล้านดอลลาร์ภายใน 30 วัน พูดง่ายๆ คือขาใหญ่เขาเผ่นกันหมดแล้วครับ 2. คือตลาดมันเปราะ นี่คือจุดที่อันตรายที่สุดครับ Market Pulse วิเคราะห์ว่า ความลึกของตลาดมันหายไปประมาณ 30%อุปมาอุปไมยง่ายๆนะครับพี่น้อง ตลาดก็เหมือนบ่อน้ำครับ ถ้าบ่อน้ำมีน้ำเยอะ หรือสภาพคล่องสูง เวลาใครโยนหินลงไป หรือเทขาย มันก็แค่จ๋อม แต่ตอนนี้สภาพคล่องมันหายไป 30%มันเหมือนบ่อน้ำที่น้ำกำลังแห้งครับ พอน้ำมันน้อย หรือสภาพคล่องต่ำ แค่มีคนโยนหินก้อนเล็กๆ ลงไป มันก็สาดโคลนใส่กันเละเทะไปทั้งบ่อ นี่คือสภาวะที่ตลาดมันเปราะบางสุดๆ และ 3 คือความหวังมันจบแล้ว และนี่คือหินก้อนที่โยนลงมาครับ อะไรทำให้นักลงทุนสถาบันหนีคำตอบคือ ความหวังที่ริบหรี่ว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือ Fed จะลดดอกเบี้ย มันจบแล้วครับ เพราะอะไร เพราะเจ้าหน้าที่ Fed หลายคนเพิ่งออกมาพูดในเชิงแข็งกร้าวว่า อย่าหวังลดดอกเบี้ย นี่คือจุดที่สำคัญที่สุดของวันนี้ครับคำถามที่สำคัญที่สุดจึงไม่ใช่ว่า Bitcoin จะลงไปเท่าไหร่ แต่คือทำไม Fed ถึงกล้าแข็งกร้าวทำไมพวกเขาถึงไม่สามารถลดดอกเบี้ย เพื่ออุ้มตลาดหุ้น อุ้มตลาดคริปโตได้เหมือนเดิมอีกต่อไปคำตอบคือ เพราะโลกของความเป็นจริง มันเจ็บปวดจนทนไม่ไหวแล้วครับ พี่น้องครับ ที่ Fed พิมพ์เงินหรือ QE ต่อไม่ได้ ที่เขาต้องยอมให้ตลาดหุ้น ตลาดคริปโตพังลงมา มันไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากอุ้มนะครับ แต่เพราะเขาโดนบีบครับ บีบจากอะไร บีบจากปากท้องของประชาชนครับ ผมขอดึงคำพูดแห่งปี ที่ผมคิดว่าสะท้อนภาพได้ชัดที่สุด นี่ไม่ใช่คำพูดนักวิเคราะห์นะครับ แต่เป็นคำพูดของเบธแฮมแมกประธาน Fed สาขาคลีฟแลนด์หนึ่งในผู้มีสิทธิ์โหวตนโยบายดอกเบี้ยของอเมริกา เขาเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้เอง เธอพูดว่า เมื่อคุณพูดคุยกับครอบครัวที่มีรายได้น้อยถึงปานกลาง พวกเขากำลังลำบากจริง ๆ พวกเขาต้องเปลี่ยนจากกินสเต็กมาเป็นเนื้อบด จากเนื้อบดก็ต้องไปกินฮอทดอก จากฮอทดอกก็เหลือแค่ถั่ว และถึงจุดหนึ่ง คุณก็เหลือแค่พาสต้า หรือต้องไปเยี่ยมเยียนธนาคารอาหาร
พี่น้องครับ นี่คือผู้ว่าการ Fed นะครับ ออกมาพูดเองเลยว่าคนอเมริกันกำลังลำบากขนาดไหน จากสเต็กเหลือแค่ถั่ว เธอยังตบท้ายด้วยว่า เงินเดือนส่วนใหญ่หมดไปกับค่าบ้าน อาหาร ค่าเดินทาง ถึงจุดหนึ่งมันต้องหยุดได้แล้ว นี่คือโลกแห่งความเป็นจริงที่กำลังตบหน้า Fed และรัฐบาลสหรัฐอย่างจังครับ และเมื่อประชาชนเจ็บปวด นักการเมืองก็อยู่ไม่เป็นสุขครับ นี่คือสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นกับประธานาธิบดีทรัมป์สดสดร้อนร้อนๆวันที่ 14 พฤศจิกายน ทรัมป์ซึ่งเป็นเจ้าพ่อนโยบายภาษีหรือ tariff มาตลอด จู่ๆก็ต้องยอมถอย หรือที่ The Guardian เรียกว่าการกลับลำอย่างรุนแรง ทรัมป์เพิ่งลงนามในคำสั่งผู้บริหาร เพื่อลดภาษีสินค้านำเข้าที่เป็นอาหารหลัก ลดภาษีอะไรบ้าง เนื้อวัว มะเขือเทศ กาแฟและกล้วย สื่อวิเคราะห์ว่านี่คือการยอมรับกลายๆ ว่านโยบายภาษีของเขาเองนั่นแหละที่ทำให้ของแพง และตอนนี้เขาโดนประชาชนบีบจนทนไม่ไหวแล้ว แต่ความโกลาหลของทรัมป์ยังไม่จบแค่นั้นครับ ในวันเดียวกันที่ทรัมป์พยายามลดค่ากาแฟให้คนอเมริกัน กระทรวงเกษตรสหรัฐหรือ USDA ก็ออกมาปล่อยข่าวร้ายอีกเรื่อง จำได้ไหมครับ ที่ทรัมป์เคยโม้ไว้ว่า จีนตกลงจะซื้อถั่วเหลืองจากอเมริกามหาศาล รัฐมนตรีเกษตรของเขาบอกว่า จีนจะซื้อ 12 ล้านเมตริกตัน แต่ข้อมูลจริงจาก USDA ที่เพิ่งออกมา ปรากฏว่าจีนซื้อไปแค่ 332,000 ตัน ห่างไกลจากที่คุยไว้ลิบลับ นักเศรษฐศาสตร์จากโคแบงค์วิเคราะห์ตรงๆเลยครับว่า จีนไม่มีแรงจูงใจจะซื้อของจากอเมริกาตอนนี้ เพราะอะไร เพราะเขาไปซื้อตุนจากบราซิลและอเมริกาใต้ไว้เพียบแล้ว พี่น้องเห็นภาพไหมครับ นี่คือการโดนบีบสองด้าน 1. โดนบีบจากภายใน ประชาชนเจ็บปวดจากเงินเฟ้อจนต้องยอมลดภาษีกล้วย ภาษีกาแฟ 2. โดนบีบจากภายนอก จีนและกลุ่มบริกส์ก็ไม่ซื้อของ นี่คือสภาวะที่รัฐบาลและ Fed ไม่สามารถพิมพ์เงินหรือ QE หรือทำนโยบายมั่วๆได้ตามใจชอบอีกต่อไป และเมื่อโลกของเงินกระดาษและเงินดิจิทัลกำลังเผชิญทางตัน คำถามคือ แล้วเงินที่ฉลาดหรือ smart money เขากำลังหนีไปไหน คำตอบคือเขากำลังหนีกลับไปสู่จุดเริ่มต้น กลับไปสู่สิ่งที่จับต้องได้ครับ พี่น้องครับ ทีมการลงทุนแห่งทศวรรษนี้ หรือ The Great Reset มันไม่ใช่เรื่องของ AI หรือ Metaverse ที่ล้ำยุคอย่างเดียว มันคือการ Reset กลับสู่ความเป็นจริงครับ ผมขอดึงบทวิเคราะห์แรงๆ จาก 4 กูรูระดับโลก ที่พูดเรื่องนี้ตรงกันหมดมาตอกย้ำให้ฟังครับ กูรูคนที่ 1 โซตานโปซา คนนี้คือเจ้าพ่อแห่งวงการเศรษฐศาสตร์มหภาค เขาประกาศมาหลายปีแล้วว่าโลกกำลังเข้าสู่เบรตันวูดส์3เขาบอกว่าโลกเก่าที่เงินเฟ้อต่ำที่คนอเมริกันได้ใช้ของถูกจากจีน และยุโรปได้ใช้ก๊าซถูกจากรัสเซีย มันจบสิ้นไปแล้ว โลกใหม่นี้ถูกขับเคลื่อนด้วยภูมิรัฐศาสตร์ และจะเป็นระเบียบโลกใหม่ ที่อิงกับสกุลเงินที่ผูกกับสินค้าโภคภัณฑ์ครับ นี่คือสงครามที่แย่งชิงของจริงที่จับต้องได้ครับ กูรูคนที่ 2 แลลี่ฟิงค์คนนี้คือ CEO ของ BlackRock กองทุนที่ใหญ่ที่สุดในโลก ที่น่าสนใจคือเมื่อเดือนมีนาคม 2025 ฟิงค์ซึ่งเคยเป็นเจ้าพ่อผลักดันเรื่อง ESG หรือโลกรักโลก ออกมาพูดเรื่องเงินเฟ้อ เขาบอกว่านโยบายที่ชาตินิยมมากขึ้น จะทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้น แต่มีคำถามหนึ่งที่เขาตั้งขึ้นมา ซึ่งผมว่าเป็นจุดเปลี่ยนของโลกเลยครับ แลลี่ฟิงค์ถามว่า เราจะมีคนงานเพียงพอที่จะเก็บเกี่ยวพืชผลตอนนี้หรือไม่ นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญครับ เมื่อคนที่คุมเงินหลายล้านล้านดอลลาร์หยุดพูดถึงโลกสวย แล้วหันมาถามว่าจะมีคนเกี่ยวข้าวไหม นี่คือสัญญาณว่าความมั่นคงด้านอาหารได้กลายเป็นวาระหลักของโลกแล้ว กูรูคนที่ 3 เจฟ เคอรี คนนี้คืออดีตหัวหน้าฝ่ายสินค้าโภคภัณฑ์ของ Goldman Sachs เขาฟันธงว่าเรากำลังอยู่ใน Commodity Super Cycle หรือวัฏจักรขาขึ้นรอบใหญ่ของสินค้าโภคภัณฑ์ ที่จะอยู่กับเราไปตลอดทศวรรษนี้ครับ เขากล่าวคำคมไว้ว่า เราดูที่สินค้าโภคภัณฑ์ มันคือสินทรัพย์ที่ถูกประเมินค่าต่ำที่สุดในหน้าจอของคุณในวันนี้ แม้แต่การปฏิวัติ AI ที่เราตื่นเต้นกัน เคอร์รี่บอกว่า AI ก็วิ่งไม่ได้ ถ้าไม่มีของจริง 4 อย่างนี้ครับ ก๊าซธรรมชาติ ปั่นไฟให้ Data Center โลหะพื้นฐานอย่างทองแดงที่เป็นสายไฟ โลหะพยค่าอย่างทองคำและเงิน และน้ำมันครูด และกูรูคนที่ 4 จิมโรเจอร์ส คนนี้คือนักลงทุนในตำนาน ที่พูดเรื่องนี้มาเป็น 10 ปี และตอนนี้มันกำลังจะกลายเป็นจริงครับ เขามีคำพูดแห่งทศวรรษที่ผมชอบมาก เขาบอกว่าการเกษตรจะเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในอีก 20 ปีข้างหน้า เกษตรกรจะขับรถแลมโบกินีในอีก 20 ปี ส่วนโบรกเกอร์หุ้นจะไปขับรถแท็กซี่ และคนฉลาดจริง ๆ จะไปเรียนขับรถแทรกเตอร์ เพื่อจะได้ไปทำงานกับเกษตรกรที่ฉลาดฉลาด พี่น้องครับ กูรูสี่คนสี่มุมมองพูดตรงกันหมด ว่าของจริงที่หมายถึงอาหาร พลังงาน แร่ธาตุกำลังจะกลับมาชนะของเสมือนอย่างเงินดิจิทัล หรือเงินกระดาษ และในขณะที่โลกทั้งโลกกำลังตื่นตระหนก ว่าจะหาของจริงเหล่านี้มาจากไหน นี่คือโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนไทยครับ
ในช่วงเวลาที่โลกกำลังโกลาหลแบบนี้ ผมอยากให้พี่น้องชาวไทยอุ่นใจ และภูมิใจในสิ่งที่เรามีครับ เพราะเรามีสิ่งที่จับต้องได้ที่สำคัญที่สุดที่โลกกำลังขาดแคลน นั่นคืออาหาร ผมมีสองข่าวดีที่เป็นข่าวคนไทยเฮจริง ๆ มาเล่าให้ฟังครับ คนไทยเฮข่าวที่ 1 โลกยกให้เราเป็นที่ 1 ด้านอาหาร นี่คือข้อมูลล่าสุดเมื่อตุลาคม 2025 จากนิตยสารท่องเที่ยวและไลฟ์สไตล์ระดับโลก Condé Nast Traveler เขาเพิ่งประกาศผลรางวัล 2025 Readers' Choice Awards ผลปรากฏว่าประเทศไทยได้รับการโหวตให้เป็นประเทศอันดับหนึ่งของโลกด้านอาหารประจำปีนี้ เราได้คะแนน 98.33 เต็ม 100 ที่สำคัญคือเราชนะอิตาลีที่ได้อันดับ 2 และเราชนะญี่ปุ่นที่ได้อันดับ 3 ครับ โอ้โห นี่คือการยอมรับในระดับโลกครับ ในยามที่Fedกังวลว่าคนอเมริกันต้องกินถั่วแทนสเต็ก เราคือสุดยอดด้านอาหารของโลกครับ คนไทยเฮข่าวที่ 2 เรากำลังชนะในเกมมูลค่าเพิ่ม ทีนี้หลายคนอาจจะกังวลข่าวที่ว่าเพื่อนบ้านเราอย่างเวียดนามกำลังมาแรงมาก มีบทวิเคราะห์เมื่อพฤษภาคม 2025 ที่ผู้ประกอบการไทยเราเองก็ยอมรับว่า เวียดนามแซงหน้าไทยในการส่งออกข้าวและผลไม้ไปแล้ว เพราะอะไร เพราะนโยบายรัฐที่รุกหนัก และการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของเขาครับ แต่อย่าเพิ่งตกใจครับพี่น้อง การที่เวียดนามแซงเราเรื่องข้าวสารหรือผลไม้ดิบ มันคือการแข่งเกมปริมาณและราคาถูก แต่ในยุคที่จิมโรเจอร์สบอกว่า ชาวนาจะขับแลมโบกินีเราต้องไม่แข่งเกมนั้นครับ เราต้องแข่งเกมมูลค่าเพิ่ม และนี่คือสิ่งที่เรากำลังชนะขาดลอยครับ ผมขอดึงข้อมูลเมื่อกันยายน 2025 ที่ยืนยันว่าประเทศไทยได้ตอกย้ำจุดยืนในการเป็น ผู้ส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงอันดับ 2 ของโลก เราครองส่วนแบ่งตลาดโลกถึง 10%นี่แหละครับคือชัยชนะที่แท้จริง อาหารสัตว์เลี้ยงคือการเอาของจับต้องได้ เช่นไก่ ข้าว ปลา มาผ่านเทคโนโลยี การแปรรูป การโภชนาการ และการสร้างแบรนด์ นี่คือการเปลี่ยนจากเกษตรกรไปสู่ผู้ผลิตที่จิมโรเจอร์สบอกว่าจะขับแลมโบกินีนั่นแหละครับ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นครับว่า ในยามที่โลกของเงินกระดาษและเงินดิจิตอลมันพัง มันต้องหนีกลับมาหาของจริงครับ และในขณะที่มหาอำนาจกังวลว่าคนของเขาจะไม่มีอะไรกิน ประเทศไทยของเรานี่แหละครับ คือครัวของโลกที่ไม่ใช่แค่มีของกิน แต่เรากำลังชนะในเกมที่ฉลาดกว่า นี่คือโอกาสที่แท้จริงของคนไทยครับ สรุปม้วนเดียวจบนะครับ คริปโตร่วงยับหลุดแสนเหรียญ นักวิเคราะห์ฟันธงว่านี่คือตลาดหมียาวถึงปี 2026 เพราะอะไร เพราะ Fed พิมพ์เงินต่อไม่ได้แล้วครับ โดนบีบจากโลกจริง เบธแฮมแม็กจาก Fed ออกมาแฉเองว่า คนอเมริกันกำลังลำบากจากสเต็กเหลือแค่ถั่ว ทรัมป์ก็ต้องยอมถอยลดภาษีกาแฟ ภาษีบาน่า แถมแผนขายถั่วเหลืองให้จีนก็เจ๊ง เมื่อเงินกระดาษมันตัน กูรู 4 คน โซตันโพรซา แลรี่ฟิงค์ เจฟเคอรี และจิมโรเจอร์ส บอกตรงกันว่าเงินจะไหลเข้าของจริงครับ และนี่คือโอกาสของไทย คอนเดแนสพึ่งยกเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกด้านอาหาร ชนะอิตาลี ชนะญี่ปุ่น ถึงเวียดนามจะแซงเราเรื่องข้าวสาร แต่เราชนะขาดในเกมที่ฉลาดกว่า เราคือผู้ส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงอันดับ2ของโลก นี่แหละครับของจริง ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม ส่วนใครสนใจเรียนลงทุนอสังหา แอดมาที่ Line @kimpropertylife ใครมาจากคลิปนี้ แคปหน้าจอตอนนี้ให้แอดมิน แล้วขอส่วนลดพิเศษได้เลย สุดท้ายนี้ขอจากลาไปด้วยคำว่า ถือได้นานกว่า ก็รวยก่อน สวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้างคอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่าข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylife นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ